สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมนะครับผม ทำความสะอาดสุสานของ โบสถ์นะครับผมครับ พ่อแม่พี่น้องก็มาช่วยกันหลากหลายกันเลยนะครับผมนะ เดี๋ยวมาถ่ายเพื่อนๆชมเนาะนะครับผมนะ เดินมาพี่สาวนะครับผมนะ นี่ครับเป็นหลุมศพพ่อกับแม่นะครับผม ฝังคู่กันเลยเนาะ มาทำความสะอาดนะครับ สิ้นปีเนาะปีจะปีใหม่แล้วนะครับผมนะ ด้านข้างก็มีกอไม้ไผ่ กอใหญ่เลยนะครับผมนะดูนะครับ ร่มรื่นนะครับ เป็นพื้นที่ประมาณสี่ไร่เนาะ มี ญาติพี่น้องก็มาฝังเยอะเลยนะครับผมนะ อันนี้ก็ เอ่อ ศพใหม่ล่าสุดนะครับ หลุมศพสีขาวเล็กนี่ครับผมนะ ครับ ทำความสะอาดกันหลากหลายนะครับผมนะ
มานี่แล้วแล้วมามาจะจะเอาน้ำไปให้ค่ะ มาพร้อมน้ำพร้อมกระเป๋าเนี่ย ก็รู้ตัวเราเดินไม่ค่อยไหว
ยังเหลืออีกเยอะเลยนะครับผมนะมาถ่ายเพื่อนๆชมเนาะ
พูดอย่างนั้นอ่ะมันก็ไม่ตาย หลานไปทำงานไม่ตายหลานคนหนังมาตาย แรงมันไม่ตาย แล้วก็ว่าอะไรคือพานนี่ สองคนก็ใหญ่ พักก่อนพักก่อนพักถ่ายเถอะ เอาน้ำจ้าน้
อ่ามีบริการเสิร์ฟน้ำพร้อมนะครับผมนะ
อ๋อหนูซื้อน้ำแบบนี้ ซื้อมาก็ได้กินก็คนซื้อคนไม่ได้ซื้อก็ไม่ได้กินนึง กินเลยหนูซื้อมาให้ แล้วเราไม่ได้หวงนั่นแหละ โอ้
มีบริการเสิร์ฟน้ำด้วยนะครับผมนะ
นั่นแหละหนูให้เด็กไปซื้อมา ขอบคุณค่ะ เอ้าไม่ โอ้
หนูไม่รู้
ไม่ไหวแล้ว
อย่าลกเลยนะครับผมนะนะครับ
คนซื้อมา
ก็ค่อยๆเผาไปเนาะ
คน ไม่ไหวแล้วเราไปกินขนม มามาตรงนี้มามาตรงนี้ เอาแมสมาให้แม่ด้วย
นะครับ
เจ็บเจ็บเจ็บ
พออากาศแห้งนะครับหญ้าจะรกเลยเนาะ นะครับ ถ่ายเพื่อนชมเนาะ อยู่ด้านในนี้นะครับผมนะครับ นะครับมีหลานพี่ชายนะครับ พี่ปานาเนาะมาช่วยกันครับ แม่ครัวก็กำลังทำข้าวอยู่นะครับผมครับ
เปิด
มาไม่ทันสาวเสื้อแดงทำงานนั่นน่ะ ก็ถ่ายตอนพักที่แล้ว มาไม่ทันน่ะ มาไม่ทันเสื้อแดงก็คือต้องถ่ายวิดีโอเฉยๆไง พี่สไปเอาแก้วมาเสิร์ฟน้ำนะครับผมนะ พี่ชายนะครับ หลานชายนะครับ ก็หลานสะใภ้เนาะ ครับนี่พี่พี่สะใภ้นะครับ ก็มาถ่ายเพื่อนชมเนาะทำความสะอาดสุสานปีใหม่นะครับผมเนาะ ร้อนๆกันเลยครับผม อากาศหนาวนะครับ แต่ร้อนนะครับผมเนาะ
ยังไม่ได้กินเลยนะมันดิดทั้งไหนกาแฟ
คลิปนี้ก็จบตอนนี้นะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับผม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมนะครับ จะได้ผลิตคลิปดีๆให้เพื่อนๆชมเนาะนะครับผมนะครับ
โอ้ใส่น้ำแข็ง
เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ
มากินข้าวกินน้ำเย็นก่อน